สวัสดีครับเพื่อนๆแอดมินภูมินะครับจาก StopboxStudio ฮะวันนี้นะครับเราจะมาสอนการ import preset ไปใช้อีกแบบหนึ่งของแอดมินนะครับซึ่งแบบนี้ง่ายมากครับเพื่อนๆลองไปดูกันดีกว่าว่าทำยังไง โอเคฮะขั้นแรกก็ เปิดไฟล์ RAW เข้าโปรแกรม Photoshop กันนะฮะ อ่า ปึ๊บ มันจะใช้ขั้นตอนในขั้นตอนเดียวคือมันจะเซตที่ Camera Raw เลยฮะ เฟี้ยวมากจริงๆ กดตรงนี้นะฮะ อ่า แล้วก็ไปที่ set โอ้ไม่ load setting อือฮึ อืม หนึ่งนะ เราเข้าไปที่นี่ฮะไปที่ที่เก็บ preset ของเรา โอเค preset นะฮะ ทะดามอ่า แค่นี้ก็เสร็จแล้วเพื่อนๆ ง่ายมากเลยจริงๆเพื่อนๆก็เซฟเก็บไว้เป็น preset เอาไว้ใช้ กับภาพอื่นๆของเพื่อนๆได้เลยฮะนั่นก็เซฟ preset อ่า ก็ตั้งชื่อได้ตามสบายเลย เอาเพื่อนๆเข้าไปที่นี่ก่อนนะฮะ mycom ไอ ซี ฮะ แล้วก็ user ฮะ stopbox แล้วก็ตรงนี้มันจะไม่มีให้เลือกนะครับ เราต้องพิมพ์เองว่า slash app data roaming adobe อ่า camera raw setting อ่า เซฟเลยครับ I love you preset นี้จะชื่อ Bright Castle นะฮะ Castle อ่า เยี่ยมมากครับ อ่า แล้ว preset เพื่อนๆก็จะอยู่ตรงนี้ สมมติเพื่อนๆเปิดรูปใหม่มา เพื่อนๆก็สามารถใช้ preset นี้ได้เลยฮะ แอดมินลองให้ดูกันกันละกัน โอเค อ่า สมมติเพื่อนๆมีรูปใหม่นะฮะ อือฮึ โอเคแอดมินเลือกสักรูปกัน อ้าว เป็นรูปนี้แล้วกันฮะ กดเปิดใน Photoshop เลย แล้วเพื่อนก็สามารถใช้ preset ของแอดมินที่บันทึกไว้ได้นะฮะ กดตรงนี้เลย อ่า เยี่ยมยอดมากไหมล่ะครับ โอเคครับ อ่า แต่ภาพนี้ของแอดมินแอดมินสังเกตมันเหลืองไปหน่อยฮะ เพื่อนๆก็สามารถปรับ fine tune ได้ตามสะดวกเลยนะฮะ อ่า แค่นี้ก็เฟี้ยวแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมมากครับ สวัสดีฮะ ไปแล้ว